สวัสดีครับทุกๆคนทุกๆท่านที่กำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่ในขณะนี้นะครับเนาะครับมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์กับผ้าพอแม่เอื้อยน้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงนะครับเนาะหาสายพันธุ์พ่อสอบเพิ่นครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอาครับมื้อนี้เป็นงัวของหมอลำตีครับอืมพิกัดนะครับบ้านโนนเจริญ นะครับเนาะบ้านโนนเจริญตำบล ตำบลหยังก่อ
ตำบลแวงดง
ตำบลแว้งดง อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามครับโอ้ผมขี่ลงขี่ลืมโอ้มื้อนี้หมอลำตีมีได้เด็ดไห้เบิ่งได้พี่น้อง มีไทยผสมฝรั่งครับฝรั่งผสมฝรั่งก็มีได้ครับมื้อนี้ มีแต่ลูกแม่ทั้งนั้นนะครับเด็ดเด็ดได้ครับเด้อนี่เบิ่งเอา เพิ่นสิเปิดไว้ราคาส่ำใดครับไปพบไปพ้อกับหมอลำตีเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับหมอลำตีสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของช่อง YouTube ของพี่อนันต์ออนทัวร์แล้วก็ เอฟ ซี ของหมอลำตีครับมื้อนี้หมอลำตี มีมาฝากพี่น้องคือเก่านะครับมื้อนี้จัดเข้ามาเป็น แม่ไทยลูกฝรั่งนะครับมีอยู่สี่โคมนะครับเด้อมาฝากพี่น้องแล้วก็แม่ม่านอยู่สามตัวให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งครับกับราคาที่เปิดไปครับราคาที่เปิดไปให้พี่น้องต่อรองได้คือเก่าครับมื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่ง ลูกฝรั่งครับช่วงนี้นะที่พี่นั้นต่อเลยครับ
อ่าครับบัดนี้เบิ่งกันนี่ครับตอนมันอยู่น้ำแม่น้ำลูกอยู่นี่อันนี้แม่ไทยได้ครับเพิ่นนี่เอาผัวฝรั่งนี่เบิ่งลูกเพิ่นบัดนี้ครับนี่
ครับ
ก็คือคนล่ะพี่น้อง คนขันปานเฮาเนี่ยเอาผัวฝรั่งกับลูกงามงามเด้ เนี่ยครับเป็นลูกแม่แม่ลูกลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ครับลูกตัวนั้นเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับสำหรับพี่น้อง้ที่ต้องการลูก
โอ
เค เอฟสามหนึ่งนะครับ
ลูกเคเอฟสามหนึ่ง เอามาแล้วครับบัดเนี่ย แม่ไทย ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง บัดนี้ แม่นี่ลูกโตที่ใดเพิ่นนี่เห็นอยู่นี่
ลูกแรกเลยนะครับสดครับแม่สดลูกสวยนะครั้บ
โอ เป็นงวดลูกแรกครับเอ้ามื้อนี้แสงสีดีอยู่พี่น้อง เป็นได้ภาพคมชัดดีบ่พี่น้องมื้อนี้ ลืมขากล้องครับใส่มือจับเอา
ครับในท้องก็ทับได้สองเดือนกว่าแล้วนะครับแต่ว่าได้ตรวจท้องเนาะ
เอา ในท้องก็ทับไปแล้ว
ทับไปแล้วยังไงเจ้าของเอาวางในกระติดแล้วล่ะ
ทับอีหยังบัดเนี่ย
ทับปีศาจแดงครับพี่น้องเว้ย่
แม มเนี่ยเอาแต่ผัวฝรั่งตัวเพิ่นนี่แม่
ฝรั่งวัดจังนะครับ
คือสิได้ค่าสินสอดงามเนาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นน่ะ ได้แต่
ลูกนี่คักโทษลูกอะ
<laughs> เอาราคาบัดนี้ครับราคา
ครับเปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันลูกเทียนอยู่นี่ลูก C R F K สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับนี่ครับ
เคเอฟสามหนึ่ง ในทองปีศาจแดงพิเศษหนึ่งสามศูนย์
ครับ
เอาพี่น้อง ดีทั้งแม่ทั้งลูกละบัดนี้
มี มีใบนะครับใบเกิดใบทับไว้ครับ
บัดนี้แม่เพิ่นสูงหลายปานใด
ครับมีร้อยสามสิบห้าครับประมาณนี้ครั้บ
โอ มีร้อยสามสิบห้าเอาขอเบิ่งเทละใบเนาะเอาเบิ่งลูกสาวเพิ่นก่อนเนาะ
ครับอันนี้ใบเกิดนะครับ
นี่ใบเกิดลูกสาวเพิ่นเด้อครับนี่มีใบมีเบอร์มีหลอดอ่าเว้ากันมีหลักฐานครับบ่ได้เว้ากันลอยๆนะครับเนาะ มาเบิ่งมือทงมือทัดเพิ่ม
ครับเจ้าของ
ทับไว้สิบสี่ เดือนเก้าปีหกสามคลอดวันที่ยี่สิบสามเดือนหกปีหกสี่อ้าวนับมาพี่น้อง นับจากวันเดือนหก มาฮอดปีหกสี่ น้ำห้องนี่ปีหกห้าเนาะ เพิ่นเกิดเดือนหกปีหกสี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งเจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
ลูกได้เจ็ดเดือนแม่ทับ พี่แสดหนึ่งสามศูนย์ไว้
ครับทับพิเศษหนึ่งสามศูนย์นะครับได้
ไปรุ่นไปรุ่นเอาไปรุ่นเอา
ได้หลายเดือนเติมเลยนะครับได้สองเดือนแล้วมั้ง
เอาเบิ้งครับบัดนี้
ครับ
นี่ครับเจ้าปีศาจแดงอ่ะแม่ทับไว้นะครับเด้อทับมือวันที่สิบหกเดือนสิบสองเดือนหกสี่
ครับ ทับทับทันธรรมะครับ
เออท่านว่าปลายปลายปีนี่ปลายปีกายนี่เนาะ กำหนดคลอดกับเดือนเก้าปีหกห้าครับ
ครับซื้อสองในสามแน่นอนเลยครับ
อ๋อแน่นอนครับสี่สองในสามนี่มารุ่นเอาทละลูกปีศาจแดงกับลูกไอ้ อันนี้เพื่อสิเก่งก็ไผทละเนาะ
ครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งเป็นโตข้างนอกครับข้างในเป็นปีศาจแดงไว้ใจพิเศษหนึ่งสามศูนย์นะครับให้ลูกเก่งทั้งสองนะครับ
กับเคฟสามหนึ่งนี่ อืม
ครับมาจากไอ้หมอโต้งรัตนาคือเก่านะครับ
อืม
พอพัน
โอ้ เครื่องดีนะครับนี่ฝ้อยหางใส่ได้ นมชัดเจน
ให้ลูกกินนมเป็นเวลานะครับยังว่าท่านได้เช้านมอ่ะ
เนี่ยลูกเบิ่งเอาได้พี่น้องนี่ลูกโอ้
ลูก
กกหางไงครับเนาะ
จังเลยครับลูกอ่ะ
กกหางไงไปพิษลูกที่สวยเลยครับมื้อนี้กกหางไง เล็บดีทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ แม่เพิ่นขอบตาดำหน้าขาดำขอบหูบ่ดำแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ
ติดโบสอยู่ครับ
อ๋อ พี่น้องราคาอีกทีนึงนะครับ
ครับเปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันครับ
อ่าเจ็ด เอาครับมาอีกแล้วครับวันนี้
มาอีกแล้วครับ
แม่ไทยลูกฝรั่งอีกแล้วครับไม่ตัวนี้บัดแดงคักแดงแน่ได้ครับบัดนี้ แม่ตัวน้อยกว่าหวานได้แม่นี่เนาะ แม่เพิ่นขอบหูดำขอบตาดำหน้าขาดำครับไทย มีสักมีสีมีหยังอยู่หรอกครับแม่เพิ่นจะได้ แม่เพิ่นออกสีนวลๆไปแดงๆเหลืองๆนะครับเนาะนมชัดเจนเล็บดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแม่นี่ ฝ้อยหางสวยครับแม่นี่ฝ้อยหางงาม กกหางกับบ่ใหญ่เป็นไดเครื่องเพศดำครับลูกสีแดงจึ้งคืงครับแดงคักแดงแน่ลูกแม่ เพิ่งพี่น้องขอบหูดำขอบตาดำหน้าขาดำครับ ใส่กำไลทองมาอย่างดีลูกสาวเพิ่น
ลูกนี่คักขนาดเลย
ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ครับลูกไอ้สติงเล่ครับ
มานี่ลูกสติงเล่ได้ครับบัดนี้ตัวเนี้ย
ลูกสติงเล่นะครับ
ในท้องทับไว้บ่แม่เพิ่นน่ะ
ในท้องกระทับไว้คือเก่าครับ
นี่ครับท่านท่านรับประกันทองไป
ครับว่าแต่ว่าได้รับประกันท้องแต่ว่าผ่านเป็นเดือนกว่าผมว่าจะตรวจอัลตราซาวด์แล้วนะครับแต่หมอมาว่างผมก็เลยถ่ายคลิปก่อนเลยครับ
อ่า อ่ะ ขอเบิ่งใบลูกสาวเพิ่นนะครับพ่อใด เบิ่งใบกงใบเกิดเพิ่น
ครับนี่ใบลูกสาวก็ไป
นี่ครับเจ้าสติงเล่นะครับลูกตัวนี้
ผสมนะครับ หยอกดีโพด
งัวสาวน้อยแม่นี่ลูกสติงเล่เอาว่าเบิ่งเพิ่นจะได้อายุเท่าใดเดือนจักปีนะครับเนาะ
ครับลูกแรกเบิดทั้งสองแม่เลยนะครับ
โอ้เป็นงัวลูกแรกบ่
ครับสดครับแม่สดลูกสวยคือเก่าครับ
อืมแม่สนลูกสวยเด้อครับมาเบิ่ง
เบิ้งเบิ้งแผ่นหลังเบิ้งตัวนี่เออ
อยู่หมอ มาเบิ่งเอาน้ำหมอลำตีเด้อครับ อืม
<laughs> พี่น้องครับว่าหาหมูนั่นมันก็ราคาสูงเนาะกันหมูบักเป็น
เอามือคลอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
สิบเจ็ดกรกฎาคมหกสี่ นี่ครับ มือเพิ่นคลอดได้เนี่ยตัวเนี้ยมือเพิ่นเกิดได้เนี่ยกรกฎาคมหกสี่ไล่มาฮอด เดือนน้ำเฮาเดือนกุมภาพันธ์นี่จักเดือนพี่น้องไล่เบิ่งเด้อครับเด้อ บัดนี้แม่เพิ่นทับบัดนี้ไว้ครับนี่ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับจังๆอีกเลยครับทับเชฟอีกคือเขาครับ
นี่ ไม่ สุดยอดเลยครับสุดยอดพอพันเลยบาทเนี่ย
ครับได้เดือนกว่าที่สองเดือนแล้วนะครับ
บ่หาราชสื่อแม่ เลือดร้อยเด้อซื้อแม่ไทยสิก็ให้ลูกงามเพื่อกันพี่น้องเอ้ยนี่ มาเมืองมือทับนะครับเนาะวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบสองหกสี่นี่ครับ ได้เดือนหนึ่งเนาะ
เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่า กำหนดคลอดเดือนสิบ ปีน้ำเผานี่ล่ะนี่ครับนี่
ครับซื้อสองได้สามอีกคือเก่าครับ
ใบเบอร์หลอดไม่ได้พี่น้องเด้อนี่โอ้ครับ เค เอฟ สามหนึ่งเนาะครับในทองแม่นี่
แต่บ่ทันเสานมนะครับเนี่ย
ตัวเนี้ย
แม่นโดน
ป้า
ได้กินมือละเทีย
<laughs> บอลสนมแสดงว่าง้ว ง้วแม่นี่นี่น้ำนมดีคักเด้เนาะ เนี่ย
แม่ลูกลูกไงก็แม่
นี่กว่าแม่ตัวนี้
ซื้อ ซื้อลูกแถมแม่
อันแม่สูงหลายปานใด
ครับแม่สูงร้อยสามสิบบวกอยู่ครับ
แม่สูงร้อยสามสิบบวกลูกเหยียบสี่ร้อยสามห้อยซ้ำกันละนี่
ลูกกับติดเบื้องตัวเบื้องตัวเบื้องตัวเพื่อนเอาลูกไปทั้งหมด
เพิ่นน่ะเพิ่นโอ้เพิ่นเพิ่นย่างน้ำลูกดีตัวเนาะ
เจ้าสติงเร เบื้องลูกครับ
โอ้คักคักพี่น้องเอาราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับเปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันกับอีกห้าร้อยพี่น้อง
ครับพี่น้องเฝ้าโซนะครับ
โทรโคมีโทรก่อนได้ก่อน
ครับเบื้องลูกเบื้องลูกพี่น้องเบื้องลูก
โทรทีหลังบ่ได้เด้อครับนี่ ถ้ารอคลิปใหม่โทรทีหลัง
จัด ครับ มันหายากครับกันสิเฟรมร้อยห้าสิบเนี่ยก็มีแต่อัพแสนขึ้นพี่น้องก็ว่ามันแพงกว่าห้มอลำตีแล้วนั่น
โอ แม่ลูกขนาดรัดนี่นี่
ลูกนี่ครับ
พี่น้องเอาลูกมาเลยเด้อครับผมจะขอซื้อแม่มัน พี่น้องซื้อลูกไปจากหกหมื่นเด้อพี่น้อง
แม่ก็แม่ก็ท้องแล้วละ
แม่ว่าผมจะซื้อไปเบิ่งเอาเค
เคเอฟ เค เอฟ
เอฟ สามหนึ่งนี่ไหม
อันนี้สติงเล่
ท่านผู้ซื้อลูกบอกผมไปเด้อครับ
ครับแต่ว่าลูกลูกนะครับเด้อหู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 ครับ
โอ้หูหู ลืมบอกตำหนิเพิ่น
เช็ดอันเขาเฮ็ดเขาว่าท่านส้ร้างเจ้าของแล้วว่าเฮ็ดเขา
โอ สร้างบ้านใดค่อยบ่สร้างครับแก
เฮ็ดเขา
โอ้ห้อยห้อยน้ำห้อน
ห้อยห้อยห้อยอันเล็ก
ห้อยเหล็กดาดมัน
ครับ
ห้อยเหล็กดาดดาดหูพี่น้องนั่น
<laughs> ก็เลยนั่นละพี่น้องละมีบางนี้ละ
อ๋ออ๋อ นี่ตำนี้ซ้ำนิ่งตัวนี้เนาะน้อยๆ
ไอ้ผู้ดำไปอยู่นะแม่เบิ่ง
โอ้ โคมนี่ใหญ่คักไงเนี่ยเอา
เบิ่งลูกอ่ะ
เอาไปไว้นะมันสิมันสิเสีย
ครับพี่น้องเฝ้าโถครับสองโถมันนี่เด็ดๆเลยครับ
ไปเบิ่งโคมต่อไปครับ ครับโคมต่อมาครับบัดนี้แม่ลูกลูกแม่ลูกแดงจึงคือเฮือนครับแม่ก็ใหญ่ลูกก็งามเด้อครับบัดนี้อันนี้แม่ฝรั่งหมดเด้อครับบัดนี้
เนี่ยฝรั่งขยับขยับขยับขึ้นมาอีกหน่อย
ลูกก็สีฝรั่งหมดเด้อ <laughs> ลูกน้อยๆอยู่เด้อครับนี่ป้าลูกพ่อใดคือคือแดงคักแท้ตัวนี้มือ
ครับเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งอีกนะครับ
สามหนึ่ง
ครับ
ไม่ยิ้มสมพ่อมึงบรรทายเอาครับมาเบิ่งเด้อครับเบิ่งใบเกิดเนี่ย
ครับ
นี่ครับ เค เอฟ สามหนึ่งนี่ครับนี่ ตัวเหลียวอยู่นี่ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเด้อเอามือเกิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิบห้าธันวาคมหกสี่
มึงดีมึงเชื่องทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละครับ
เดือนกว่าตัวนี้แม่
ครับเดือนกว่าครับ
ที่เขาสองเดือน
เดือนคือสองเดือนคือสองเดือนกว่าป่ะ
สองเดือนพอดีสองเดือนพอดีมื้อนี้วันที่ยี่สิบสองเดือนกว่าๆพี่น้อง
ครับ ครับสองเดือนกว่า
แม่ประเภทหนาย่นเด้อครับบาทเนี่ย เค เอฟ สามหนึ่ง
ส่วนเอฟ สามหนึ่งครับ
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งมือไก่จักหน่อยเนาะแม่แดงคักแดงเนี่ย
<laughs>
หนาบักเคเอฟไปต้นนี่แม่
แม่กับ หน้า เค เอฟ ครับ
หนาเคเอฟไปต้นนี่ นมแม่เพิ่นสีด่างๆ
นี่ครับนี่ดางกับมิติงเด้อนมมิติงครับ
โอ้มีติงหนึ่งนั่น
สองติงคือเก่าละแอนนมติง
สองติงติ เอานมมีติงนะครับแม่นี่นมมีติง
เออ เราเลี้ยงเฟรมนี่มามาเป็นฝรั่งแล้วแม่เนี่ย
ฝ้อยสวยฝ้อยสวย โครงสร้างแม่เพิ่นโพนโพนจักหน่อยสัมพ่อเพิ่นให้ลูกดีล่ะแม่นี่หลังแตกกับตัวนี้แม่
ครับหลังแตกแล้ว
<laughs> หลังกำลังสิเริ่มแตกพี่น้องนี่
เก็บเม็ดสีได้ดีเติบโยเคเอฟสามหนึ่งตัวนี้ครับ
เนาะ โอ้เก็บเม็ดสีแม่แม่แม่เพิ่นให้ลูกดีอยู่เนาะ
ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่
บ่ไปสี่สิบเจ็ดครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่นครับนี่สี่สิบห้าบวกแล้วครับ
แหม โอ้มายืนงามเถอะคนโง่หน่อยตัวนี้ไหม
ครับยืนปันพ่อแล้ว
พูดอ่ะ ยืนรอคักเป็นตัวผู้เนาะ
ครับ
เบิ่งหนังข้อนะเอ้ย จะได้ไปแดงคักแดงแน่สิ แดงแดงจังซี่เฟรมแม่ใหญ่ๆจังซี่ติดโบสถ์ผมเด้อครับแม่เพิ่นน่ะ
ครับ
หูดำเครื่องเพศดำ หน้าขามีเรื่อยๆบ่ดำปานใด เล็บดี นี่ครับเล็บแม่เล็บลูกดี เล็บลูกตีนลูก เค เอฟ นี่งามสุดตัวครับ ราคาเขาเปิดไว้ส่ำใด
ครับเปิดไว้ที่แปดหมื่นห้าพันนะครับ
แปดหมื่นห้าพันบัดนี้แม่เพิ่นเป็นลูกตัวที่ใดนี่
ครับนี่ลูกตัวที่สองนะครับ
โอ้ลูกตัวที่สองตัวที่สามพี่น้องจังค่อย
ไปทับเอานะครับ
ไปทับเอาเนาะ เอามัน เค เอฟ นี่แหละใส่ไว้นี่
ครับ นี่ เค เอฟ สามหนึ่งเนี่ย
สาม เค เอฟ สามหนึ่ง
เชื่องว่าเรื่องเชื่องนี่เบิร์ตตัสนั่นแหละครับเนี่ย
เอา ราคาบอกเพิ่นอีกจักรอบเนี่ย
ครับเปิดไว้ที่แปดหมื่นหาคุยได้คือเก่าเด้อครับเด้อ
เอออ่ะแปดหมื่นห้าพันยับใกล้ๆอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องยับใกล้หลายเบิ่ง
ยกขึ้นลูกยกขึ้น
บ่เห็นหมดสมอง <laughs> ตำนี้กะนมแม่เพิ่นกะติง
เออ มีติงนะครับ
แต่ก็ถือว่าได้สด แม่นี่เนาะได้สูงได้สดได้สูง
ได้ ครับแม่เป็นฝรั่งแล้วบัดนี้
เออแม่โครงสร้างมาดีแล้วล่ะพี่น้อง บัดนี้เบิ่งลูกเพิ่นบัดเนี่ย
หลังแตก
โอ้ยหลังหลังสิแตกแดงข้างแดงแน่ เอ้า หน้าสดๆไปเบิ่งโคมต่อไปเนาะ โคมต่อไปสีงามบ่พี่น้องไปเบิ่งเอาเนาะโอ้ลูก เค เอฟ นี่ สุดยอดมาแห้งแถวเนาะ ครับโคมต่อมา มาเบิ่งเด็ดๆลูกน้อยๆอยู่ในโคมนี่บาดนี่
ของแท้อีกครับ
หลังกำลังแตกตัวนี้ท่านพ่อเดือนไปล่ะ
ครับ เดือนน้อยๆครับ
อืมตัวนี้แห้งน้อยคักเด้ครับเนี่ยอายุ
เกิดใหม่ๆครับแต่ว่าเบิดตาชาติงัวตัวนี้สิให้ลูกเก่ง
ขอบหูดำหน้าขาดำแม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นสูงหลายปานใด
ครับมีร้อยสี่สิบสามบวกครับ
อืมแม่สูงร้อยสี่สิบสามบวกงออกสีเหลืองๆแดงๆ
ครับเครื่องติด
หลังสีแดงน้อยๆครับ
ดำล้ำครับ
เอ่อเครื่องเพชรดำล่ำเลยครับนมชัดเจนดี
ครับบ่มีติงนะครับแม่นี่ครับ
ไฟหางก็ฮ้อนเล็บน้อยพอดี แม่นี่นมบ่มีติงแม่นี่ลูกเทียนอยู่นี่ลูกตัวที่ไหน
ครับลูกตัวที่สองนี่คือกันครับ
ลูกตัวที่สองเพิ่นเนาะนี่ ตัวที่สามพี่น้องทับเอาตัวทองว่างอยู่ได้อพี่น้องเด้อ ตัวที่สามนี่พี่น้องไปทับเอา หูกับเขาโบดด้วยครับหน้าขาก็มีดำแม่นี่ ลูกพ่อได้แล้วครับที่เห็นอยู่เนี่ย
ครับลูกช็อกโกแลตนะครับ
ลูกช็อกโกแลตโอ
ครับช็อกโก้แลตครับ
เบิ่งเบิ่งนะครับ
ผลงานของช็อกโกแลตถือว่าใส่ได้เลยนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับฝากเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับนี่ครับเบิ่งผลงานครับ
ช็อกโกแลตโอ้แม่นี่คือพอด้วยเนาะ
เบิ้งลูก ครับเบิ้งหลัง
สีโอ้หลังแตกงัวหน่อยหลังแตกเลยพี่น้องพุ่นอะ
ยาวยาวคักกะ
หลังแตกลำโตยาว กินยังแล้วออกจากปากได้พลาสติกกัน
เอาก็
โอ้ยมันจะไปกินพลาสติก พุ่งออกจากปากเนี่ยเออ
เออ
โอ้ย
<laughs> กินไปตามภาษาเด็กน้อย
เอา มาเบิ่งมือคอดแล้วนะพี่น้องเนาะ มือคอดขึ้นนี่ครับนี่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 เบิ่งเสยแดดจังหน่อยกันเอออ่ะ นี่มือเกิดเด้อครับมือเกิดมือคลอดนี่ครับนี่ แปดมกราคมหกห้านี่ไหมมือมือคลอดไหม
ครับเลยเลยครับจากมกรา
กุมภาน้ำเฮานี่เนาะ
แมน
เดือนกว่าๆตัวนี่
ครับ
โอ้ช็อกโกแลตเป็นงัวลูกตัวที่สองที
ลูกตัวที่สองครับ หลังแตกแล้ว
งัวหน่อยบ่ทันพ่อสองเดือนซ้ำพี่น้องหลังบีมะแตกอะญะแล้วครับนี่ ส่วนฮอดสี่เดือนสิเบิ่งได้ลูกตัวนี้ไหมเบิ่งโค่นหางเพิ่นเด้อครับนี่ แม่โค่นหางใหญ่แดง โอ้แม่นี่คือทรงลูกมาแดงครับแก
โอ้เลย ครับผลงานใจลูกได้สวยเลยครับแม่นี่
พุ่นน่ะหน้าตาแม่เพิ่นเด้อครับพุ่นน่ะ
แม่บ่นั่นดอกบ่ให้ดอก
พุ่นน่ะ หน้าตาแม่เพิ่นนั่นขนาดดีเด้อ
ครับ หน้ารอเดิบอยู่
อืมนม
นมสวย
นมชัดเจนครับบ่มีติ่ง เล็บก็สภาพดี พุ่นน่ะพุ่นน่ะแหม
พูดอะ
ลูกเจ้าช็อกโกแลต โอ้พี่น้อง มองหางัวแม่ลูกงามๆนี่ครับมาเบิ่งเอาน้ำมันลำตีครับเอาราคาครับบัดนี้
ครับเปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันนะครับ
เจ็ดหมื่นกับอีกเจ็ดพันครับ
แม่นครับ
นี่พี่น้องเจ็ดหมื่นเจ็ดพันพี่น้องอยากได้ทักมานะครับเนาะ หรืออยากมาเบิ่งตัวจริง มันคืออันนั้นทั่วผ้าเบิ่งบอ
ครับมาครับ
เออมาเบิ่งเอาตัวจริงมันสีงามกว่าในในภาพได้พี่น้อง มาเบิ่งตัวจริง มาจับมาบายมาหลุดมาเข้ามาต่ออยู่เฮียนไปเลยครับ ขั้นมักแล้วเบิ่ง ว่าอันนั้นนทั่วผ้าเบิ่งคักแล้วว่าซั่นโทรสั่งซื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้สิพาไปเบิ่งงัวแม่ม่านครับ ครับเบิ่งแม่ลูกแล้วก็มาเบิ่งแม่ม่านนะครับบัดนี้ แม่นี่แม่ม่านลำโตดีสูงหลายไปเลยครับแม่นี่
ครับมีร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
มีรอยสี่สิบห้าบวกครับด้านสางด้าน <laughs> สวง เป็นเป็นปานขาวๆนี่แม่นี่เนาะ
ครับ
หน้าตาดีคุณนะครับโอ้คุณดีตัวนี้ คุณนะ สภาพเล็บครับดี ส่งมาเลยครับโอ้หางไม่นี่หอดดินมับตัวนี้แม่ นมก็ชัดเจนเครื่องเพศดำล่ามครับ กล้ามขามีมัดเป็นมัดอยู่พี่น้องเอาแม่นี่ได้หนาเติบ แม่นี่ท้องก็พอได้ครับ
ครับกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับครับ
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องได้ไปบ่มีขาดทุน
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าต้องการ เค เอฟ สามหนึ่งก็หาพอได้กันซีไว้แน่ก็หายากแน่
หาหายเลยเนาะ นี่ครับนี่ สี่ไว้พันพ่อเนาะ
ซีไว้พอท่านพ่อครับพ่อก็แพงโพด
อืมเอา พ่อก็แพงโพดเอามายาก <laughs> เอามาดันพี่น้องว่าแพง
ครับ
เอาอันบันนี้ ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งนี่ เปิดเขาเปิดราคาไปซ้ำใด
ครับเปิดไปที่หกหมื่นเก้านะครับให้พี่น้อง้
โอ
ไอ้โปรโมชั่นเลยครับ
ระดับนี้หกหมื่นเก้านี่
ครับ
สวยแล้ววะเนาะพุทธะ บ้านมีตำหนิ
บอครับ
โอ้หางเพิ่นคืองามนี่ตัวนี้ไหม
หางสวยครับ
หางลามดีแถวเนาะพุ่นอ่ะ โอ้อ่ะขอเบิ่งหน่อยครับบัดนี้
เบิ้งเบิ้งใบทับเลยครับ
หกหมื่นเก้าเนาะ
แม่นครับ
หกหมื่นเก้าครับทับ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับประกันท้องคือเก่าครับ
ตัวนี้รับประกาศเนาะพฤศจิกายนนี่ครับเพิ่นทำไว้หกสี่ กำหนดคลอดสิงหาหกห้า พฤศจิกาไรมาตัวเนาะไรมาเมืองพี่น้อง
แม่นครับ พฤศจิกาธันวามกรากุมภาสามเดือนกว่าๆบ่
เออ อะ ราคาหกสิบเก้าเนี่ยนะครับนี่ ซื้อไป
ราคาหกสิบเก้านะครับ
แต่พอลูก เค เอฟ ตกทองปั๊บเด็กกำไรเลยครับ
ครับสวยครับสดครับแม่นี่ได้สดครับ
หางามไหมนี่
ลูกตัว ครับลูกตัว
เครื่องดำ
ลูกตัวที่สองนะครับ
อ๋อลูกตัวที่สองเนาะ
ครับแต่ก็สดปันลูกแรกนะครับ
ยางดีครับการเดินการเหินยางดี ครับโตบักไงบักเขือด้วยครับวันนี้แดงจึ้งคืนครับหน้าโหนกโหนกนู่นนู่นตุ้นตุนนี่พี่น้องผู้ใดมักสดๆตุ้นตุนนู่นนู่นครับ แม่นี่เลยครับบานเนี่ย
มัดใหญ่ๆเท่ๆโค้งสร้างแดงๆนะครับ
ประเภทเครื่องเข้านี่ติ๊บมาเต็มครับ ขอบหูขอบตาหนาขาเครื่องเพศครับ
มักเท่ๆสวยๆ
มักไงด้วยครับบัดนี้ โครงสร้างใหญ่ๆเล็บสวยๆนะครับนี่
สดๆล้มสวยๆ
โครงสร้างใหญ่เล็บสวยครับสูงหลายไปไหน
ครับมีร้อยห้าสิบห้าบวกถึงเกือบหกสิบแล้วครับ
พูดอ่ะ ร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบพูดอ่ะ
ครับ
ราคาเปิดไว้ซ้ำไหน
ครับเปิดไว้ที่แปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
แปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้อง
ประกันท้องครับ
รับประกันท้องครับนี่ ฝ้อยหางโอ้ ฝ้อยหางจะฝ้อยหางงามๆตัวนี้ไหม ตัวนี้กกหางไงครับนี่ลำหางตรง ฝ้อยหางพูนอ่ะ
ครับ
โอ้ฝ้อยหางงาม
จับได้รูปได้ใบได้นะครับ
นมบ่มีติง
บ่มีติงนมสวยนะครับ
ชัดเจน มองดีมองงามคุ้นคักนี่แหละพี่น้อง คุ้นจับได้บายได้
เชื่องไง ครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบอะครับ
เออ
ผู้เลี้ยง
เอาลูกหลานไปทำงานอยู่เมืองนอกเมืองหน้าอยู่กรุงเทพกรุงไทย มีเงินอยาก อยากเฮ็ดเป็นเงินเก็บฝากบ่ต้องฝากธนาคารครับซื้อเอาไปให้พ่อให้แม่เลี้ยง <coughs> แม่นี่ ผู้เฒ่าเลี้ยงได้ครับบายง่ายบ่ฟึดบ่ฟัดบ่ดิ้นบ่ดัน
ผมร้อยเจ็ดสิบกับประมาณเกือบซ้ำกันหมด
พูดอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเห็น
พูดนะ แม่นพ่อแม่เฮาซื้อไปลูกหลานก็จูงเหรียญน้ำได้เนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้อง อยากได้นอนเดี๋ยวนี้เอามันมาเอาเด้อครับนี่แปดหมื่นเท่าไหร่ก่อน
ครับแปดหมื่นเจ็ดเจ็ดพันบาทนะครับ
แปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ครับเบื้องใบทับนะครับ
แม่บอกแม่คอกแม่ค่ายครับ
ท่านในเบื้องใบผสมเลยนะครับเนาะ
อ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับใบผสม
ครับเอาครับ
นี่ครับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก หรือเจ้าทศพลนี่แหละพี่น้อง
ทศพลครับว่านำเข่าคือกันนะครับ
อืม เจ้าทศพลนะครับเนาะนี่ครับเบิ่งมือทับครับ สองธันวาคมหกสี่
เลือด
กำหนดคลอดยี่สิบเจ็ดกันยายนหกห้าอ้าว ช่วงเฮาดำหน้าอยู่ไขแม่นดำหน้าเนาะ ช่วงกันยายนนี่พายุกำลังเข่าได้พี่น้องพายุเข่าดำหน้าตากฝนโอ้ยหนาวสั่นเบิ่งเบิ่งลูกตัวนี้เลยครับนี่ หาฟืนหา หาฟืนหาไฟดังให้มันฝิงน้ำช่วงนั้นฝน ฝนลิ้นนะพายุเข่าช่วงนั้น
ครับก็ที่บอกพี่น้องนั่นแหละครับที่อยู่หัวเขานะครับเด้อ
อ๋อหัวเข่าอัน
ครับมันได้
มองตำนี้เพิ่นน่ะ
แมนแต่แต่ใหญ่ขางนึงแค่น้อยครับ
นั่นน่ะมองตำนี้เพิ่นน่ะ
แมนครับ
หัวเข่าด้านขวาตีนหลัง
ก็คือว่า
มันนอนอคล้ายกระดูกนอนล่ะ
ครับ ครับแต่ว่าเก็บดอก
อืมเอา
ลูกเป็นแต่น้อย
ราคานี่พี่น้องทักมาครับไปเบิ้งตัวต่อไปครับ ครับตัวสุดท้ายท้ายสุดแม่ม่านได้ครับบาทนี่ ตัวนี้พี่น้อง อ่าเอาราคามาก่อนเลยครับตัวนี้
ครับเปิดไว้ที่หกหมื่นสามพันนะครับว่างอ่างนะครับ
หกหมื่นสามพันทองก็พอได้ขอเบิ้งนะครับ
ครับทองกับพอแค่ เอฟ สามหนึ่งคือเก่านะครับ
นี่ครับ เค เอฟ สามหนึ่ง หกหมื่นสามพันครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ผสมสิบตุลาคมหกสี่กำหนดคลอดยี่สิบกรกฎาคมหกห้า กรกฎาคมหกห้าด้วยครับกำหนดคลอดนี่นี่ครับท้องได้จักเดือนแล้ววะ
ครับตามใบเลยนะครับ
ตุลาพฤศจิกาธันวามาสามสี่เดือนแล้วตัวนี้
ครับประกันทองครับมีคลิปตรวจทองครับ
สามหนึ่งโอ้พี่น้องพ่อลูกสามหนึ่งอีกแล้วสูงหลายมันได้ครับแม่นี่
ครับมีร้อยสี่สิบบวกครับสี่สิบไปืสามขึ้นไปพุ่นนะครับ
อ ม
น้ำใต้น้ำล่างหัวอ่างเนาะหัวทองสร้างเนาะ
อ่างเลือกว่าตัวนี้เนาะ ตัวนี้ท้องสร้างอ่างดี คุณเด้นี่เนาะจะบัง
ครับคุณคุณคุณ
โอ้จะจับหัวได้ใช่ปะคุณเด้ นี่ครับนาขอบขา ขอบหูขอบตาหนาขาครับดำ เครื่องเพชรอม กกหางไงครับโอ้ไม่นี่กกหางไงดี
เครื่องอมนะครับเครื่องเพศอม้
โอ ฝ้อยหางไหม
ไว้หางสวยครับ
ฝ้อยหางงามสุดโตมือนี่แม่ม่านนี่ ฝ้อยหางมีแต่งามๆพี่น้องราคาที่หนึ่งครับนี่
ครับเปิดไว้ที่หกหมื่นสามพันบาทนะครับ
หกหมื่นสามพันลูก เค เอฟ สามหนึ่งในท้อง
แม่นครับ
ลูกไหนครับ
ลูกตัวที่สองคือเก่าครับ
โอ้ลูกโตที่สอง ครับพี่น้องมักแม่ม่าน มักแม่ลูกมื้อนี้หมอลำตีจัดให้มีแต่จังๆเลยครับแม่ลูก สุดยอดเลยครับมื้อนี้แม่ลูกนี่ หมู่แม่ไทยตีมีแต่ลูกงามๆพี่น้อง
แม่ไทยเขาเอิ้นยังเอาเอา
แม่ไทย ไทยกลางๆเฮานี่ล่ะ
ครับแต่ก็บ่น้อยกระแดงปานใด
มึงบ่ถึงกับไทยน้อยเด้ไทยกลางเด้
ครับ
ไทยสิมาแดงเอาละ
เอา แต่เขาบัดเล่นแต่เบาฝรั่ง
เออแต่ว่าได้ผัวฝรั่งค่าดองคือสิโอ้คือสิแพงครับ
ถ้าดองเปิดกับคุยได้ก็ละครับ
อ่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับก็ขอให้หล่อๆสวยๆเรื่อยๆเงินทองเหลือใส่อ่างทองเด้อพี่น้องเด้อเป็นนมเป็นสาวเป็นแสขึ้นครับหนาเหี่ยวหนังย่านก็ขอให้เต้งให้ตึงขึ้นแล้วพี่น้อง ครับ
ปกจังสี่ก็ได้ดอก
ครับพอกันคลิปหน้าคลิปหลังนะพี่น้องเนาะเอามารับตี ฝากกับพี่น้องจังหน่อยบ่
ครับสุดท้ายท้ายสุดผมกับว่ามีอย่างนะครับ ขอไอพี่น้อง เอฟ ซี ของพี่นั้นนะครับที่ติดตามช่อง YouTube อนันต์ออนทัวร์ก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับมื้อนี้หมอลำตีมาฝากพี่น้องพินิจพิจารณาเบิงซีโคมนะครับที่เปิดราคาไปให้พี่น้องต่อรองได้เบิดทุกตัวครับหักแพงแบ่งปันครับมื้อนี้ผมหมอลำตีและพร้อมอนันต์ออนทัวร์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ